นะครับของผมนะครับจะมีคำปฏิญาณตนด้านความปลอดภัยผมนะครับสุขภาพดีเริ่มที่ตัวเรา ผมจะเป็นผู้ส่งเสริมและขับเคลื่อนการสร้างเสริมสุขภาพภายในองค์กรเพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนะครับผมก็ได้เป็นหัวหน้างานในเรื่องของกระเป๋าสร้างสุขนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการ งานจปนะครับมีหลากหลายนะครับผมหยิบยกมาในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของการผ่านการอบรมแต่ละหลักสูตรนะครับลัคกี้เฟรมนะครับก่อตั้งมา สี่สิบแปด ปีนะครับแล้วก็มีการส่งออกไปยัง ประเทศทั่วโลกกว่า สามสิบ ประเทศนะครับภายใต้สโลแกน ลัคกี้เฟรมจุดประกายความสุขทุกครัวเรือนนะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของค่านิยมนะครับดูแลพนักงานเพื่อนร่วมงานเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีรวมไปถึงดูแลสังคมนะครับรู้จักกันทั่วไปในนามเตาแก๊สลัคกี้เฟรมนะครับบูธของเราจะอยู่ด้านนอกนะครับเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับมีของรางวัลให้นะครับแล้วก็วันนี้มี จับของรางวัลด้วยนะครับรอลุ้นกันนะครับ ในเรื่องของหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับแล้วก็ในเรื่องของเตาแก๊สปิ้งย่างแล้วก็เตาแก๊สปิกนิกนะครับเดี๋ยวเราจะ มีการจับสลากนะครับในเรื่องของระบบบริหารนะครับของเราเน้นในเรื่องของ บุคลากรมีความรับผิดชอบพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำงานอย่างมืออาชีพ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับตรงนี้ก็เป็นการรับรางวัลของทางผู้บริหารนะครับนี่เป็นรางวัล แล้วก็ด้านนอกนะครับก็จะมีในเรื่องของการจัดในเรื่องของโลอัพนะครับมีมาเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นการ อันไซเคิลนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับของเรามีเครือข่ายหลากหลายนะครับแล้วก็นี่เป็นโล่รางวัลที่เราได้รับนะครับในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพวันนี้เป็นรางวัลที่สี่ที่เราจะได้รับนะครับจากที่เราคือผมมาเริ่มที่ลัคกี้เฟรมมาตั้งแต่ปีหกสองนะครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปีหกสองนะครับเพื่อนแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับอีกรางวัลหนึ่งในเรื่องขององค์กรต้นแบบระดับแพลตินัมนะครับ ก็ตั้งแต่ปีหกสองนะครับรางวัลการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็ร่วมในเรื่องของเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของ Healthy Organization นะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมบุหรี่นะครับลดละเลิกบุหรี่แล้วก็เป็นรางวัลนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กรนะครับในเรื่องของ Happy Workplace นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ แนวทางหลักในเรื่องการดำเนินการนะครับสิบแพ็กเกจนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการ Happy Workplace แล้วก็ด้าน Productivity นะครับในช่วงของโควิดนะครับเราก็ยังคงดำเนินการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของโครงการของเรามีเครือข่ายหลากหลายนะครับดังนั้นเราบูรณาการร่วมกันนะครับในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ก็ทางภาครัฐนะครับและภาคเอกชนเรามาดูในเรื่องของบันไดก้าวขั้นสู่ความสำเร็จของ Lucky Flame นะครับกิจกรรมสร้างสุขของเรานะครับก็จะมีตั้งแต่ Happy Body Happy Money Happy Relax Happy Heart และก็ Happy Soul น่าจะเหมือนกับแต่ละสถานประกอบการนะครับของเรามีจุดเด่นก็คือในเรื่องของผู้บริหารในความสำคัญนะครับในเรื่องของ Happy Brain Happy Society แล้วก็ Happy Family นะครับทางผู้บริหารนะครับบริษัทต้องการส่งเสริมให้พนักงานลดละเลิกบุหรี่เพราะทุกคนรู้ว่าการสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่ว่าวิธีจะเลิกบุหรี่บางคนก็ไม่สามารถเลิกได้ไม่มีแรงจูงใจมากพอเมื่อมีโครงการมาสนับสนุนให้พนักงานเลิกบุหรี่ได้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับคุณชอเลิศยาราชกุลนะครับเดี๋ยววันนี้จะมารับรางวัลนะครับ แล้วก็ทางผู้อำนวยการก็จะมีพูดถึงในเรื่องของสุขภาพนะครับถ้าเราไม่เสียชีวิตเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ครอบครัวจะทำอย่างไรนะครับในเรื่องของเรื่องบุหรี่นะครับแล้วก็มีรณรงค์ของเรามีเครือข่ายในเรื่องของ เครือข่ายองค์กรลดเหล้านะครับเราก็จะมารณรงค์ในช่วงสำคัญต่างๆนะครับเราสามารถให้พนักงานลดละเลิกบุหรี่ได้นะครับลดค่าใช้จ่ายไปได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับผู้ที่เลิกได้จำนวนห้าคนนะครับแล้วก็ยังมีการดำเนินกิจกรรมในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับหาระบบสู้นะครับให้บุคคลต้นแบบมาร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่นะครับอันนี้ก็คือพื้นที่ที่เรามีการจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับแล้วก็ต่อยอดนะครับในปีหกหก หกเจ็ดนะครับเราก็จะร่วมกับสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่นะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนสุขภาพนี่ก็คือบางตัวอย่างนะครับที่เราสนับสนุนในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วยังให้ความสำคัญในเรื่องของ generation นะครับเรามีกลุ่มอายุที่อยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ คน สี่สิบสี่ ปีนะครับ